ในช่วงเวลาที่บรรยากาศภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกกำลังตึงเครียดไปด้วยบรรยากาศของสงครามในยูเครน ช่วงนี้ใครพบกับใครหรือว่าใครไปเยือนยูเครนก็ถูกจับตามองอย่างมาก และล่าสุดก็คือนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่เดินทางไปเยือนยูเครนค่ะ
岸田総理、今、キーウに到着しました。
สถานีโทรทัศน์ NHK สื่อญี่ปุ่นเผยแพร่ภาพนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะเดินทางโดยรถไฟไปถึงกรุงเคียฟเพื่อหารือกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และแสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนเข้าสู่วันที่
岸田総理、今、キーウに到着しました。
391 ผู้นำญี่ปุ่นเดินทางโดยเครื่องบินไปลงที่สนามบินในเมืองแชชูฟของโปแลนด์และโดยสารรถไฟมุ่งหน้าไปเมืองหลวงของยูเครน การเดินทางเยือนยูเครนในครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากผู้นำญี่ปุ่นเสร็จสิ้นภารกิจในการเดินทางเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการ ความเคลื่อนไหวของคิชิดะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์เพราะว่าญี่ปุ่นจะนั่งเก้าอี้ประธานของกลุ่ม G7 ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ผู้นำญี่ปุ่นเป็นผู้นำชาติสมาชิก G7 เพียงคนเดียวที่ยังไม่เคยเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟอย่างเป็นทางการเพื่อสนับสนุนยูเครน หวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนหวังว่าญี่ปุ่นจะเข้าไปมีบทบาทในการผ่อนคลายความขัดแย้งของรัสเซียกับยูเครน ญี่ปุ่นได้ส่งมอบความช่วยเหลือให้ยูเครนเป็นมูลค่ากว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 240,000 ล้านบาทตลอด 1 ปีที่ผ่านมา รัสเซียส่งเครื่องบินบรรทุกขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์บินเหนือทะเลญี่ปุ่นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากผู้นำญี่ปุ่นเดินทางไปถึงเมืองหลวงของยูเครน อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากชาติพันธมิตรในสหภาพยุโรปก็คือการให้คำมั่นจะส่งเครื่องกระสุนให้ยูเครนราว 1 ล้านนัดภายใน1ปีหน้าภายในปีหน้าค่ะมูลค่ารวมกว่า 2,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 73,000 ล้านบาท ขั้นแรกของแผนการนี้ครอบคลุมการส่งความช่วยเหลือมูลค่า 1,000 ล้านยูโรหรือ 36,000 ล้านบาทภายในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม ขั้นที่ 2 จะใช้งบที่เหลืออีก 1,000 ล้านยูโรสั่งซื้อกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรให้ยูเครนใช้สำหรับรับมือกับการโจมตีของรัสเซีย สหภาพยุโรปตั้งความหวังว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้จะสร้างแรงจูงใจให้กับบริษัทผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุโรปให้เพิ่มกำลังการผลิต ปัจจุบันยูเครนต้องใช้กระสุนไม่ต่ำกว่า 350,000 นัดต่อเดือนเพื่อยับยั้งกองทัพรัสเซียที่เดินหน้ารุกคืบพื้นที่ทางภาคตะวันออกต่อเนื่อง
Really a very sad occasion and a very somber occasion
คณะกรรมการ สอบสวนรัสเซียเปิดการสอบสวนคดีอาญา
that for the first time ever, judges of the International Criminal Court,
คาริม คานอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศ
of any court, have felt it necessary
และคณะผู้พิพากษาอีกหลาย คน
to issue warrants against
จากการตัดสินใจ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกหมาย
a leader and senior state officials from a permanent member of the Security Council.
จับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน หลังจากศาลอาญาระหว่างประเทศออกหมายจับปูตินในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามด้วยการส่งเด็กชาวยูเครนไปรัสเซียอย่างผิดกฎหมาย ข้อมูลจากอัยการสูงสุดยูเครนชี้ว่าเด็กยูเครนกว่า 16,000 คนถูกนำตัวไปยังรัสเซียนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะ